ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆโมกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่บริเวณสี่แยกไปรษณีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้นะคะโมจะพามาร้านข้าวมันไก่ค่ะ ซึ่งเป็นร้านข้าวมันไก่ที่โมเคยมาทานแล้วนะคะ น้ำจิ้มของเขาเด็ดมากๆเลยค่ะ นอกเหนือจากข้าวอร่อยไก่นุ่มแล้วนะคะ นั่นคือร้านอากุงข้าวมันไก่ค่ะ ไปรับชมกันค่ะ แม่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
สาจ้ะ
ค่ะ คุณสานะคะ
ค่ะ
คุณสาคะมีข้าวมันไก่อะไรบ้างอะคะ
ตอนนี้ของเราจะมีข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดแล้วก็ไก่อบนะคะ
ไก่ต้ม ไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่อบ
จ้ะไก่อบ
ราคาเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าไก่ต้มธรรมดาก็30 บาทค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าไก่ต้มไก่ทอดเนี่ยธรรมดาจะเป็น30 บาทถ้าไก่อบก็40
ค่ะ
บาท แต่ถ้าจะอยากจะทานสองอย่างก็ไก่ต้มไก่ทอดก็40
อ๋อ
บาท
ร้านขายวันไหนบ้างคะ แล้วก็กี่โมงคะ
ก็ร้านเปิดตั้งแต่6 โมงถึงบ่าย 2นะคะ
ทุกวันเลย
ทุกวันจ้ะยังไม่มีวันหยุดจ้ะ
ยังไม่มีวันหยุด ค่ะ ใส่เลือดจ้า
เอาหนังหรือไม่หนัง
เอาเนื้อน่องค่ะ ค่ะ เนื้อบวกหนัง
เนื้อสะโพกได้เนาะ
ค่ะ อืม นี่นะคะ น่าทานมากค่ะทุกคน อันนี้คือกล่องละ30นะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มก็มี2แบบ
อันนี้มีอะไรต่อบิว ต้มธรรมดาสอง
เราดูไปด้วยนะคะ หุงข้าววันละกี่หม้อคะคุณสา
ก็แล้วแต่บางวันนะคะบางวันก็ขายดีก็สองหม้อ
3หม้อนะคะอ๋อ
เพราะเราจะค่อยๆหุงค่ะเราจะไม่ได้หุงข้าวทีเดียว
อ๋อค่ะ
เราก็แล้วแต่ลูกค้าวันไหนที่แบบลูกค้าเยอะเราก็หุงเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไก่เราถ้านั่นเราก็ทำเพิ่มเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า
ค่ะก็คือดูลูกค้าเป็นหลักนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ เพราะของเราทำได้เรื่อยๆเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นบ้านอะไรใช่ไหมคะ
เราก็โชคดีเพราะว่าเราอยู่ใกล้ตลาดอะค่ะ
อ๋อค่ะ
พออยู่ใกล้ตลาดปุ๊บไก่เราก็สั่งใหม่คือเราไม่สต็อกเลย
อืมค่ะ นี่ มีโรยผักชี
พอหมดเราก็สั่งใหม่เลยเงี้ยค่ะแล้วก็ต้มทำใหม่
ค่ะ นี่อันนี้ลูกค้าบริเวณด้านหน้านะทุกคน
เพราะว่าเราจะขายถึงบ่ายสองอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มไปเรื่อย
ค่ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ มีที่ให้ลูกค้านั่งรอด้วยแล้วก็มีที่ให้นั่งรับประทานด้วยนะคะ
ๆช่วงนี้ปกติโต๊ะข้างในมันจะเต็มแต่ตอนนี้ช่วงโควิดเราก็เลยให้ข้างในแค่โต๊ะเดียว
อ่า อ่า ช่วง ค่ะช่วงโควิดนะคะ
พิเศษเหรอ ใส่ผักปะ
กับพี่เขาสองคนจะกินนี่ใช่ไหมคะยะ
นะที่นี้ อันนี้สั่งนี่เหรอ ใส่จานธรรมดาหรือพิเศษ พิเศษหรือธรรมดา
เฮียเอาพิเศษหรือธรรมดาคะ
ธรรมดา2จานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่ค่ะ นี่ ก็คือเป็นข้าว1ถ้วยนะคะทุกคน
เสร็จแล้วก็ต้นข้าวโบกาสองกล่องค่ะ
เลือดค่ะ น่ากินค่ะทุกคนค่ะ
ลงนั่งร้านเนี่ยลงบันได7,000น่ะ เมตรอ่ะ
โอ้น่ากินมากค่ะแม่ ค่ะนี่อันนี้ก็คือใส่ถ้วยน้ำจิ้มนะคะขออนุญาตค่ะ
แล้วก็ต้องข้าวโบกาสอบกล่องค่ะดี
เลือดมาใหม่ๆจ้านี่ค่ะ ค่ะ คุณสาคะข้าวมันไก่นี่เป็นสูตรอะไรคะทำไมแบบข้าวแบบนิ่มนิ่มมากเลยแล้วก็ไก่นุ่ม
ก็ถ้าเป็นน้ำจิ้มก็จะเป็นสูตรอากงเก่ามานะคะก็คือทำแต่เริ่มแรกเลยก็คือทำทานกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นสูตรของอากงเก่าค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นสูตรของอากงนะคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วข้าวมันอะไรเป็นสูตรอากงไหมคะ
ข้าวมันก็เป็นสูตรของอากงอะค่ะแล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนเนาะว่าใช้ข้าวตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะได้สูตรนี้ก็
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
<chuckles>
แล้วแต่ก่อนอากงเขาทำขายที่ไหนอะคะ
ไม่ได้ทำขายค่ะปกติทำทานกันที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ทำ อ๋อทำทานกันที่บ้านโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่เริ่มแรกก็คือลูกลูกทานข้าวมันไก่บ่อยอย่างเงี้ยก็ทำทานกันตลอด
อืม อ่า ค่ะ เห็นแบบ มีสูตรไหหลำสูตรอะไรหนูก็นึกว่าสูตรประมาณนั้น
อันนี้จะเป็นจีนแคะ <chuckles> อันนี้จีนแคะค่ะ
จีนแคะนะคะอ๋อสูตรจีนแคะเออ
แต่ปกติส่วนใหญ่ข้าวมันไก่จะเป็นไหหลำเนาะ
ค่ะ ร้านนี้ก็รับทำข้าวกล่องด้วยนะคะแล้วก็ มีบริการแกร็บฟู้ดอะไรไหมคะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้ส่งแก๊ปอะไรเลยค่ะใช่
ยังไม่ได้ส่งแก๊ปเลยขายหน้าร้านอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
แค่ขายหน้าร้านนี่ก็ขายดีมากเลยนะคะ นี่ คือทุกคนวันนี้ไม่ได้เห็นแบบว่าไก่อบนะคะไก่อบหมดแล้ว
ไก่อบหมดแล้วค่ะ
โอ้ คิดดูค่ะทุกคนไก่อบหมดแล้วโหนี่น่าทานมากเลยเป็น ไก่ต้มบวกไก่ทอดนะคะ นี่ นี่ค่ะ2กล่องนะคะ ผักชีจ้า เขาก็จะใส่กล่องกล่องก็มีโลโก้ด้วยนะ
ไก่ทอดธรรมดาสองจ้า
นี่ อ๋อส่วนนั้นทิ้งไปเลยเหรอคะ
เพราะว่า สูตรไม่ได้ใช้แล้วอ่ะช่วง
อ๋อ
มันจะเยอะลูกค้าก็จะกินหนังอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าเอาหนังก็จะบอกเอาหนังนะคะอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าประจำนะคะก็จะบอกได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเลือกได้เลยว่าจะเอาน่องเอาอกเนี้ยก็จะบอกเลย
ค่ะ คุณสาคะวันหนึ่งนี่เคยใช้ไก่สูงสุดวันละกี่ตัวคะ
ส่วนใหญ่เราใช้ไก่เป็นชิ้นนะคะมันก็ไม่เป็นตัว
อ๋อเป็นชิ้นอืม
ใช่ค่ะไก่ชิ้นเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็เลือกทานอยู่แล้วเนาะอกน่องอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เขาก็จะเลือกว่าอกหรือน่องอะไรเงี้ยเราก็ซื้อเป็นชิ้นมาเลยดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อืม ถ้าซื้อเป็นตัวเราก็ต้องมาแยกชิ้นส่วนอยู่ดี
ใช่ ก็ต้องมาแยกให้ลูกค้าอยู่ดีเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไก่เนาะลูกค้าก็จะทานอยู่สองตัวเนี้ยจะเป็นปีกที่จะน้อยอะเนาะ
อืม ค่ะ อืม นี่ แตงกวาจ้ะ เลือด อืม เรียบร้อยค่ะ สูตรเด็ดเนี่ยแหละค่ะข้าวทุกคน ทีเด็ดคือข้าวนะคะแตงกวาจ้ะ เนื้อน่อง เรียบร้อยค่ะอันนี้พิเศษนะคะ นี่ โรยผักชีค่ะทุกคนน่าทานมาก ค่ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่ ที่นั่งแบบนี้ค่ะรอบๆร้านนะคะ จะไม่ติดกันมากนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ